ออกมาตรวจตาดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ กวาดใบไม้แล้วก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆชม ก็ให้ได้เห็นทิวทัศน์ก่อนฝนตกหน่อย อันนี้ก็ฟ้า มืดครึ้มเหมือนกันนะคะ ที่นั่งก่อน
ออกมานั่งคุยหน้าบ้านบ้างนะคะ วันนี้ก็ฝนยังไม่ตกแต่ฟ้ามืดๆ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมอ่า เขามีเสียงข้างนอกดังเข้ามา เราจะจัดวิวตรงไหนดี ตรงไหนจะสว่าง โอเคอ่าตรงนี้ได้แสงนะ โอเคค่ะ <coughs> ขยับตามแสงนะ ภาพจะได้เออไม่มืดมัวนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกตลอดนะ เพราะช่วงนี้ช่วงพายุเข้านะคะ โอ้เดี๋ยว โป๊ไปหน่อยขออภัย <laughs> เออขออภัยนะคะ อ่ะพูดคุยกัน มาดู <coughs> ต้น <coughs> น้อยหน่าออกลูกอีกแล้ว โอ้ดีใจ ก็ยังเป็นลูกเล็กๆนะ เลยเออมามาตามดูว่าสองสามลูกแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเออยังไม่ถ่ายแล้วกัน เอาให้โตกว่านี้อีกสักนิดมีอาทิตย์หน้าค่อยถ่ายให้ชม เนี่ยก็เป็นความยินดีปรีดาของเรานะ เราปลูกต้นไม้ก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้เราชื่นชม ส่วนต้นขนุนข้างหลังเนี่ย <laughs> ยังไม่ออกเลย ใบร่วงมาเยอะแยะ นี่ก็มาเก็บกวาดใบนะคะ เราก็เออเขาร่วงใบอะไรมาเยอะ แต่นี่ก็เจริญใบมากเนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวจะถ่ายให้ชม เอาวันก่อนถ่ายให้ชมตอนฝนตกไปแล้วนะ วันนี้ยังฝนไม่ตกนะคะ แต่ฟ้ามืดนะ <coughs> เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่าเอออากาศก็อึมครึมไม่แจ่มใส ตอนนี้ตัวเองก็ดีขึ้นนะ เออ ก็ยังกระแอมกระไออย่างเงี้ยนะคะ ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆ ได้มีเอ่อคลิปพูดคุยแล้วก็สนทนาแล้วก็บรรยากาศธรรมชาติให้ชมบ้าง เดี๋ยวจะอยู่แต่ในบ้านแล้วเราก็ออกมานั่งนอกบ้าน ได้รับอากาศบริสุทธิ์หน่อย แล้วก็เอออากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีแดดก็โอเค ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะ เมื่อไม่มีแดดเราก็พอนั่งได้ แต่ไม่แน่ใจว่าภาพจะคมชัดสวยงามหรือเปล่านะคะ ก็ออกมารับวิตามินเอ่อดีสักเล็กน้อย ถ้าแดดจ้าๆก็ไม่ไหวนะ ไม่สบายโดนแดดแล้วก็วันก่อนที่ว่าออกมาทำธุระตรงเนี้ย อะไรต่ออะไรมาเขามีเขามีพิธีการมีอะไรเนี่ยนะคะ ก็เลยประมาณสิบนาทีกว่าๆแต่เราก็เดินเข้าเดินออกอย่างที่ทำรูปให้ชมอะนะ ก็เลยไม่สบาย เพราะตอนหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ออก <laughs> เออแล้วก็ฝนตกทุกวันอย่างที่บอกเนี่ยเออพำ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 มาตลอด พอเราไม่สบายเราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะออกมาโดนฝนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ อากาศก็อึมครึมมืดมัวก็ยังดีอ่ะ ตอนนี้ก็มีข่าวมาแล้วว่าเออเวียดนามกับฮ่องกงเนี่ยโดนพายุวิภาถล่มไปแล้วนะคะ เออก็รุนแรงทีเดียวเดี๋ยวจะแปะรูปให้ชมเราก็ไปชมของเขามา เอออะไรกรมอุตุนิยมกับอาจารย์อะไรต่างๆอ่ะอาจารย์อะไร เสียงปั๊มน้ำกำลังทำงาน ก็เออเขาประกาศมาเมื่อกี้ว่าพรุ่งนี้สองวันเลยนะคะค่ำนี้กับพรุ่งนี้สองวันให้ลองน้ำไว้ตั้งแต่บ่ายวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะเขาจะปิดเออประปาแม้นสีนะคะเขาจะปิดซ่อมบำรุงเพราะฉะนั้นน้ำจะไม่ไหลสองวันเขาก็ให้เราลองน้ำเอาไว้ก่อนแต่บ้านเรามีแท้งน้ำแล้วก็โอเค ไม่ต้องอะไรไม่ต้องลำบากยากเข็ญน้ำไม่มีในแท้งก็ยังใช้ได้นะ ในแท้งน้ำเนี่ยเออน้ำเขากี่ลิตรนะจำไม่ได้แล้วสองร้อยลิตรหรือ สองพัน ลิตรอะไรเนี่ยนะเคยถ่ายให้ชมแล้วนะคะเนี่ยก็ใช้ได้สบายๆเออสองอาทิตย์สามอาทิตย์สำหรับอยู่สี่คนห้าคนเนี่ยได้สบายนะคะเราก็ไม่ได้ใช้กันมากมายอยู่แล้วอะ อาบน้ำเช้าอาบน้ำเย็นแล้วก็ซักล้างอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็พูดคุยกันสบายๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตทานกาแฟนิด ช่วงนี้เกือบเกือบเอ่อ สิบเอ็ดโมงนะคะก็ทานกาแฟจิบกาแฟไปเรื่อยๆมื้อเช้าผ่านไปแล้ว แล้วก็มานั่งคุยกันสบายๆอย่างเงี้ยJeezzyYทานกาแฟเข้มข้นหน่อยนะทานกาแฟดำนะคะ อ่านี่ให้ชมนี่นะกาแฟดำ <laughs> เข้มข้นหน่อยเออกาแฟดำแต่ไม่ใจดำนะคะแล้วก็เพราะว่ามีขนมเนี่ยเอออันนี้อร่อยทีเดียวนะคะเขาเป็นคล้ายๆเออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเขา ขนมเออ ตัวแป้งเนี่ยอบกรอบมาแล้วแล้วก็มาใส่เออ สับปะรดกวนนะคะเข้าไปเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจะแบบเค็มๆเนยนะก็เลยรสอร่อยนะคะแล้วก็ใส่ เออมาประกบ สับปะรดอยู่ตรงกลาง <laughs> นะเป็นแบบแซนด์วิชนะแต่เป็นเป็นขนมก็คือเป็นเออ ตัวตัวแป้งเขาจะทำเป็นไม่ไม่ใช่แบบขนมไทยนะคะมันก็จะเป็นแป้งกรอบเออแป้งอบเนยอะนะออกรสเค็มแล้วก็มาปลาแรมสับปะรดไส้สับปะรดกวนหวานเล็กน้อยสับปะรดกวนมันก็ต้องหวานนะ นะคะบางทีเขาเอาสับปะรดเปรี้ยวมาทำอ่ะเพราะถ้าสับปะรดหวานเขาก็เอาไปขายเป็นของสดแล้วถ้าไอ้เปรี้ยวๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เปรี้ยวเยอะเหมือนกันมันจะมีพันหนึ่งที่ว่าเป็นสับปะรดเปรี้ยวเลยเนี่ยเขาจะมาทำสับปะรดกวนกันเพราะฉะนั้นก็เลยพอมามีทั้งขนมปังก็มีนะคะหรือว่าเป็นแครกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่บริษัทที่จะทำขึ้นมาไอ้อย่างนี้เราก็เออถ้ามีเออส่วนผสมของ เป็นแบบขนมอบเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นหน่อยเพราะว่าเขาใส่เนยเยอะนะคะมันก็แพงตามปริมาณของเออวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใส่เพิ่มเข้าไปอ่ะถ้าอร่อยเยอะดีเยอะเขาก็แพงหน่อยเราอยากกินของดีก็เออแพงนิดนึงเออเดี๋ยวคุยเรื่องทุเรียนนิดนะคะ ช่วงนี้ถูกมากๆอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะเออสี่สิบเก้าก็มีหรือว่าที่เขาแกะแพ็คลูกไหนที่เสียเนี่ยเป็น มีรถเล่เข้ามารับซื้อของเก่านะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ของเก่าก็ เออมารับซื้อถึงบ้านเออบริษัทอะไรต่างๆส่งของใหม่มาถ้าเราไม่ให้กับพนักงานเข้าไปอย่างของเราเนี่ยที่ซื้อใหม่ที่เล่าให้ฟังว่าซื้อเครื่องเออซักผ้าใหม่เนี่ยเออเราก็ให้พนักงานเขาไปเลยที่เขามาส่งเราเนี่ยเขาจะแยกต่างหากจากบริษัทขายของนะคะ เราก็เออบอกเออเออคุณช่วยเอาไปทีเราไม่มีปัญญาเขาก็ขนใส่รถไปเขาก็ยินดีถ้าเผื่อเขาเอาไปซ่อมเขามีที่ทางที่จะไปหาอารมณ์อะไรได้เขาก็ไปซ่อมใช้ได้หรือว่าถ้าเขาไม่ไม่ประสงค์ที่จะซ่อมใช้เขาก็ขายได้อย่างน้อยก็สามร้อยสี่ร้อยบาทเขาก็ขายได้และอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเออ อุปกรณ์เออเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าเนี่ยมันไม่ก๊องแก๊งเหมือนรุ่นใหม่นะเพราะว่ามันแพงกว่าเหล็กวัสดุอุปกรณ์เขาก็แพงกว่านะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วทุกอย่างมันดีหมดตอนนี้พยายามลดราคามาแข่งขันกันเนี่ยก็เลยก้องแก้งก้องแก้งเบา <laughs> นะเราก็อาว่ากันไปนะคะอย่างเงี้ยก็เลยเล่าสู่กันฟังก็เนี่ยเขาก็มีรถรับมาถึงที่เราก็ไม่สะดวกหรอกเออไม่อยากเปิดประตูต้อนรับอะไรใครอย่างนี้เข้าบ้านเรา <laughs> เราก็ระวังเพราะอย่างกลางวันเนี่ยก็คนอยู่บ้านไม่มากอย่างJeezzyYก็จะอยู่ข้างล่างนะคะเอออย่างคุณพ่อหรืออะไรก็จะอยู่ข้างบนนะอยู่ในห้องอะไรทำธุระทานข้าวกันเสร็จแล้วก็จะอยู่ในห้องเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สะดวกใจที่จะมาเปิดประตูหรือว่ารับใครแปลกหน้าเข้าบ้านนะคะ เราก็เดี๋ยวนี้ไว้ใจไม่ได้หมดเออกลางวันเป็นอย่างกลางคืนเป็นอีกอย่างเราก็ต้องระมัดระวังยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็ระมัดระวังไว้ดีที่สุดก็คุยสบายๆเล่าสู่กันฟังนะคะเออวันนี้JeezzyYก็เนี่ยช่วงเออ ยังเขาเรียกอะไรนะน้ำชายามเช้าอยู่เดี๋ยวก็คงได้เวลาทานมื้อเที่ยงนะคะอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวไปเตรียมมื้อเที่ยงแป๊บหนึ่งก็เออคงไม่ทำอะไรมากก็คงไม่ต้องถ่ายให้ดูแล้วมื้อเที่ยงเพราะเมื่อวานนี้เออคลิปเก่าถ่าย โอ้ฝนมาแล้วค่ะฝนปล่อยๆมาแล้ว เออฝนเริ่มตกลงเออปล่อยๆมาแล้ว งั้นวันนี้คงพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาไม่สบายอีกรอบหนึ่งถ้าชื่นชอบ JeezzyY ในสไตล์คุยสบายๆอย่างนี้ เออก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาเป็นเพื่อนกันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝนปล่อยมาแล้วนะคะรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเก็บเข้าที่ก่อนเออเข้าสู่เออในในบ้านเลยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ
เอาบรรยากาศที่ถ่ายก่อนฝนตกให้ชมนะคะ นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ฟ้าก็พอสมควรเออยังไม่สว่างมากแต่ฝนยังไม่ตกนะคะ เราถึงได้มานั่งคุยกันได้แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชม บรรยากาศรอบๆบ้านอากาศดีช่วงเช้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นเพื่อนกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you for watching me. Please subscribe, like and share and meet me again.